นี่ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ เพจ Protorico นะครับวันนี้ผมก็จะพามา ดูนี่ พูลวิลล่านะฮะที่แถว pattaya นาจอมเทียนนี่เองนะครับผมเพราะว่า ตัวนี้เนี่ยมันก็ สวยงามมาก นะฮะ อันนี้ก็เข้าไป ชื่อ ชื่ออันนี้ก็เป็นห้องเก็บ รองเท้านะฮะก็จะมีตู้รองเท้าให้นะครับ ประมาณอย่างนี้ เข้าไปเนี่ยก็ จะเป็น ห้องโถงนะฮะตรงนี้มันจะขึ้นไปถึงชั้นที่สอง ชั้นที่สองแล้วก็เป็นบันไดยาวเดินไปตรงนู้นนะฮะเดี๋ยวผมพาดูชั้นหนึ่งก่อน นี่อันนี้ก็เป็นสระว่ายน้ำทำเป็นตัว L สระว่ายน้ำเนี่ยก็ประมาณเมตร เมตรห้าสิบนะฮะความลึกนะ ประมาณเมตรห้าสิบตอนคืนเนี่ยเปิดไฟเนี่ยเห็นไหมมันจะมีเป็นสีแดงๆตรงเนี้ย มันจะทำสระมันจะเป็นสีแดงเลย น้ำสีแดงแล้วก็ตรงทรงนู้นเนี่ยเป็นเป็นคล้ายๆเสาโรมันนะฮะยกสูง ให้ตัว ฝ้า มันดูแบบฝ้าสูงนะฮะบ้านจะดูกว้าง เข้ามาตรงนี้ก็จะเป็นลานปิ้งบาร์บีคิวมาก็ นี่จะเป็น เตียงแล้วก็ โต๊ะพูล ชื่ออันนี้ก็จะเป็นครัวครัวก็เป็นครัวแบบ แนวฝรั่ง นะฮะจะมีเป็นเตา ไฟฟ้า มีอันนี้เป็น ช้อน อันนี้เป็นถ้วย ก็ครบนะฮะ ข้างบนก็เป็น เอ่อ ที่ใส่น้ำร้อนกินชา มีแก้วไวน์แก้วเหล้าแล้วก็ แต่ผมชอบมากเลยตรงเนี้ย มันเป็นตู้เย็น built-in เว้ย ใช่แล้วแม่งก็ปิดผนังอะเห็นปะ ทำทำเป็นขอบ built-in ติดติดผนังตรงเนี้ย สวยมากอะ ใช่ตอนแรกผมเห็นนะผมยังไม่รู้เลยว่ามันมีตู้เย็นด้วยดูเดี๋ยวผมจะให้ดูตู้ ดู แนวยาวอะเห็นปะ ไอ้ตรงนี้ตรงนี้แม่งแจ๋ว แล้วข้างล่างอะมันเป็นไอ้นี่ช่องฟีด เนี่ย ตัวนี้ เปิดได้หมดเลยนะฮะ ชืบนี่แล้วนี่มีถาดลอยน้ำด้วย ถาดลอยน้ำ ตรงนี้นะฮะฝั่งทางนี้ก็จะเป็นต่อเนื่องมาจากตัวของ สระน้ำ ก็จะเป็นที่นั่งตรงนี้ แล้วก็ แต่ชื่อนี่ นี่ตัวห้อง ห้องนอนใหญ่ ดูนะฮะ อ่า เป็นอ่า ตู้นะฮะตู้เสื้อผ้าเปิดมานี่นะ ที่แขวนเสื้อผ้าผมมองว่ามัน มันไม่ใช่ pool villa แบบที่เราเรามองแล้วอะมันเป็นมันเป็นโรงแรมเลยนะฮะแบบว่าแต่งการแต่งการเก็บงาน ดูดูตรงนี้ดูตรงนี้คุณผู้ชมตรงนี้ ชื่อโอ้โหเป็นไง อันนี้เนี่ยเป็น อ่างจากุซี่นะฮะแล้วก็ เขาก็จะ รับแสงตรงนี้เลย ผมขออนุญาตเปิด นี่ผมว่ามันมันไม่ใช่เป็นอ่า เป็น pool villa แล้วอะเอ้ยมันไม่ใช่ pool villa แบบที่เราคิดกันแล้วที่มาหารกันสามสิบห้าคนอะไรเงี้ยมันไม่ใช่แล้วแต่ผมมองว่ามันเป็นแบบโรงแรมเลยนะครับ ฝั่งทางนี้ก็หูย ฝั่งมา เชื่อ สวยงามมากนะครับ ข้างหลังก็ทำเป็นอ่ามันจะติดกับบ้านคนนั่นแหละอีกฝั่งหนึ่งแต่เขาก็ทำให้มันเป็น แบบว่าออกแบบให้มันชนกันตรงนี้ไปเลย อันนี้ชั้น ชั้นหนึ่งห้องนอนใหญ่ นะครับอันนี้ก็จะเป็นศพคนที่มาพักนะฮะ ตายแล้ว ฝั่งนี้ก็จะเป็นห้อง ห้องอาบน้ำ นี่ ห้องอาบน้ำ ผมว่าทำได้ดีมากอ่ะ นี่ก็จะเป็นโต๊ะพูลโต๊ะพูลเล็ก นี่ชืบเดี๋ยวพาไปดูตรงชั้นสองกัน อันนี้ราคาเนี่ยมันแล้วแต่ตัวโปรโมชั่นเขานะฮะ ตอนที่ทางเพื่อนผมเนี่ยเขามาจองเขาก็จองได้ ราคา หมื่นสองพันเก้าร้อย แต่เดี๋ยวผมจะพาไปดูห้องนอนใหญ่ นะ นี่นี่มันจะเป็นบันไดอันนี้อีกห้องหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นอีกห้องหนึ่ง ชื่อเปิดห้อง นี่อันนี้เป็นอีกห้องหนึ่งเป็นห้องของเพื่อนผมนะฮะที่เขานอนกันอุ้ยอันนี้มีหลังคานี้ด้วยอ่ะ นี่ เป็น เป็นหลังคาโปร่งแสงนะฮะ เปิดมาเป็นอย่างนี้เลย นี่ นี่คุณผู้ชมเปิดมาเป็นแบบนี้เลย เห็นวิวสวยสวย สวยงามมากนะครับ นี่ก็จะเป็น หน้าต่าง จะเป็นห้องอาบน้ำ อันนี้ห้องนอนห้องอาบน้ำ ชื่อโอเค นั่นจะเป็นห้องมุมห้องแต่งหน้าแต่งตัวนั่นก็เป็นห้องแต่งตัว นะครับอันนี้ก็เป็น แผง เดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกสองห้องมุมแต่อีกคือมันเหมือนกันเลยอ่ะ ชื่อนี่อันนี้อีกห้องหนึ่ง นี่อันนี้ห้องหนึ่ง แต่เนี้ยมันเหมือนกันเดี๋ยวผมจะพาไปดูอันนี้คือเพื่อนผมเขาก็อยู่อยู่เดี๋ยวผมจะพามาดูห้องนี้มันอันเนี้ย อันนี้ห้องหนึ่งคือจริงๆแล้วมันเหมือนกันเลยครับคุณผู้ชม ทั้งสองห้องเนี้ยมันเหมือนกันตรงนี้นะฮะก็ทั้งหมดมันจะมีหนึ่งห้องใหญ่สามห้องนอนเล็ก นะฮะก็จุคนได้สิบคน ตัวนี้นะ อันนี้ก็จะเป็นทีวีแอร์ นะฮะแล้วก็ ตรงนี้ก็จะเป็น ห้องอาบน้ำนะฮะฝั่งเปียก อันนี้ห้องสุขาชักโครก นะฮะแล้วก็ตรงนี้สามารถเปิด เปิดออกมาได้คุณผู้ชม นี่เปิดออกมาก็จะเป็นตรงนี้เลย ชื่อ นี่อันนี้คือ โดยรวมของห้องอันนี้ห้องนอนห้องนอนเล็กเนี่ยมันจะซ้ายขวามันจะเหมือนกันเลยนะฮะมันอันอีกห้องห้องนี้ก็จะเหมือนกันห้องนี้ก็เหมือนกันนะครับก็จะเป็นมุมบนนะฮะถ้ามองมองอย่างมุมบนลงข้างล่างก็จะเป็นประมาณอย่างนี้ นี่ ก็จะเป็น โต๊ะอาหารโต๊ะพูลโซฟาแล้วก็โซนที่มันจะมีเป็นเครื่องเสียงแล้วก็ ข้างนอกจะเป็นสระว่ายน้ำ นี่นะฮะก็ เนี่ยมันจะเหมือนกันเลย ชึบห้องนี้ก็จะจะเหมือนกันเลย <laughs> นี่อ๋อนี่ห้องเพื่อนผมเขาอยู่ไงใช่ ก็เลยไม่ได้พาเข้าไปแต่ก็ เข้าไปอย่างนี้ชึบ ก็สามารถมาติดต่อมาได้นะฮะเดี๋ยวผมต้องไปถามคนที่เขาเขาจอง ว่ามันชื่อแล้ว วิน villano pool villa pattaya นะฮะนี่เลยก็จะเป็น contact ของเขานะท่านใดสนใจเนี่ยก็ add ไปเลยนะฮะ ตัวนี้นะ